โอ้ย แดดก็ hot ต้องมาหัด
เฮ็ดหยังนั่น
เกี่ยวคง เกี่ยวเขา แล้วเพชรยังมาเนี่ย งานการมาสอบกันเฮ็ดเลยเนี่ย
มาย่างเล่นรับลมยามเช้า
โอ้ยมามามาซอยกัน
บ่ซอยหยังเกี่ยวข้าวบ่เป็นบ่ค่อยเกี่ยว
เดี๋ยวสิสอนให้ลงมาอย่าเอาแต่ความสวยความงามแต่งตัวนี่เป็นผู้ยาผู้ยิ่งเนี่ยฮะ
โอ้ยโอ้ยซอยซอย
มา มาดมยาดมยาดม เอ้าลองเบิงไม่ยากหรอก
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เอามือนี่จับเข่าแน่นๆแล้วก็ปาดปาดปาด เอานี่ละ
ปาดขึ้นมาเลยบ่
เออเฮ็ดลองเฮ็ดเบิงแน่ เอาแต่แต่งหน้าแต่งตัวไปมือๆเนี่ยนะเออ
ปาดจั่งซี้บ่
แข็งแรงแข็งแรงเนี่ยเออ แล้วก็
โอ๊ยมันบาดมือข่อยนี่
อุ้ยจมหนาท่าคนน่ะโอ้ดากก็พ่อดากนะเออนั่นละ
มันบ่คือเจ้าเกี่ยวแม่นี่ คือยาวแท้
เบิ้งนี่เกี่ยว
โอ๊ยเกี่ยวยากเกี่ยวเย็นบ่เกี่ยวแล้ว
มึงสิไปเกี่ยวอีหยังเขาได้ไงน่ะ
เกี่ยวเบ็ด ไปแล้วเฝ้า
โอ้ ยห้าขวมึงนี่
สักสองเทื่อ